แตก 3 ที่หน้าช่องของลุงหนวด GoalGoalGoa เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านไมแอสตันวิลล่าเลอัลเบติสมาตามนัดพลาดไปเพียงแค่1ตัวนั่นคือทางด้านสตุตการ์ดและแถมในบ้านของลุงหนวด GoalGoalGoa ที่ใต้โปก็ยังสนุกสนานอิ่มแป้กันยกบ้านกันเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังไม่เคยลองเข้าไปเนี่ยเข้าไปได้ครับคุณจะได้คูณ2ไปเลยมีทั้งหน้าช่องมีทั้งในบ้านของลุงเพราะนั้นที่ใต้โปครับของดีมีอีกเพียบครับแล้ววันนี้ขออนุญาตจัดต่อเลยครับ4คู่โดนใจจะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้ครับพี่น้องมาเริ่มกันที่คู่หนึ่งครับเป็นฟุตบอลโรมาเนียครับระหว่างทางด้าน FC ยูนิเลียครับเจอด้านดินาโมบูคาเรสต์ครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับโดยผลงานของทางด้านยูนิเลียครับ5เกมที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับโดยชนะ2เสมอ2และแพ้1แต่ก็ไม่ได้แย่มากครับและทางด้านทีมเยือนอย่างดินาโมบูคาเรสต์ครับ5เกมที่ผ่านมาไร้พ่ายครับฟอร์มกำลังดีครับ5เกมนั้นชนะ3เสมอ2แต่2เกมล่าสุดออกไปสะดุดเสมอซะ2เกมครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับและการเจอกัน6ครั้งของคู่นี้ครับ FC ยูนิเลียเนี่ยชนะทางด้านดินาโมบูคาเรสต์ได้เพียงแค่1ครั้งส่วนทางด้านดินาโมบูคาเรสต์ครับเจอกับทางด้านยูนิเลียเนี่ยชนะไปถึง3ครั้งครับแล้ววันนี้ครับเพดานเนี่ยให้ทางด้านดินาโมบูคาเรสต์มาไม่แปลกใจหรอกครับเพราะว่าถ้าดูฟอร์มจริงๆแล้วดินาโมบูคาเรสต์ดูเหนือกว่าและดีกว่าครับรักษามาตรฐานของตัวเองได้ยอดเยี่ยมครับถึงแม้วันนี้จะออกมาเยือนทางด้าน FC ยูนิเลียครับแต่เพดานเนี่ยก็ให้มาไม่ได้เยอะเกินไปให้ทางด้านดินาโมบูคาเรสต์มาเพียงแค่ครึ่งเดียวสำหรับมุมมองลุงครับถ้าเลือกเชียร์สักหนึ่งทีมไปทางด้านดินาโมบูคาเรสต์อุ่นใจในการเลือกครับเพราะนั้นใครอยากตามมาได้ที่ดินาโมบูคาเรสต์ครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่2ครับเป็นลีกไอร์แลนด์ครับระหว่างด้านเดอรี่ซิตี้ครับเจอด้านสลิโกโรเวอร์ครับในเวลา 1:45 ครับโดยผลงานของเดอรี่ซิตี้ครับตลอด5เกมที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้างใช้ได้แต่ชนะน้อยไปสักหน่อยครับโดยเสมอไปทั้ง3เกมชนะเพียงแค่2เกมและ2เกมล่าสุดเดอรี่ซิตี้ทำได้แค่เสมอครับส่วนด้านสลิโกโรเวอร์ครับ5เกมที่ผ่านมาผลงานก็คล้ายๆกันครับโดยเสมอ3ชนะ2แต่2เกมล่าสุดสลิโกโรเวอร์ฟอร์มค่อนข้างแรงครับชนะมาแล้ว2เกมติดโดยคู่นี้ครับเกมล่าสุดที่เจอกันมาครับที่บ้านของสลิโกโรเวอร์ครับเป็นทางด้านสลิโกโรเวอร์ครับจัดการเอาชนะทางด้านเดอรี่ซิตี้ไป2-0ครับแล้ววันนี้ทั้งคู่กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่บ้านของเดอรี่ซิตี้สำหรับมุมมองลุงครับเมื่อไปเช็คเพดานแล้วเนี่ยเขาให้ทางด้านเจ้าถิ่นอย่างเดอรี่ซิตี้มา1ครับสำหรับมุมมองลุงมองว่าคู่นี้น่าจะออกสูสีโอกาสออกเสมอค่อนข้างสูงครับเพราะว่าฟอร์มของทั้ง2ทีมเนี่ยไม่ได้แย่เลยแต่ถ้าให้มีจุดสังเกตก็คือในการแข่งขันตลอด5เกมเนี่ยคู่นี้หนักไปทางเสมอเหมือนกันครับเพราะนั้นวันนี้เจอกันก็มีสิทธิ์ครับที่จะออกเสมอเพราะนั้นถ้าออกเสมอแบบนี้ลุงขอมองไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างสลิโกโรเวอร์ครับพี่น้องมาต่อกันที่คู่ที่3ครับเป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาครับระหว่างทางด้านเวโรนาเจอทางด้านซัสโซโลครับในเวลา 1:45 ครับ ผลงานของเวโรนาไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับ 5 เกมที่ผ่านมายังสะกดชัยชนะไม่เป็นเลย โดยแพ้ 3 เสมอ 2 ครับ แต่ทางด้านซัสโซโลทีมเยือนครับ ผลงานดูดีกว่าเล็กน้อยครับ โดยชนะ 2 แพ้ 3 ครับ วันนี้ทั้งคู่กลับมาเจอครับ เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอมาต้องย้อนกลับไปในฤดูกาล 2023-2024 ครับ เป็นทางด้านเวโรนาเปิดบ้านชนะซัสโซโลไป 1-0 ครับ วันนี้ครับทั้งคู่จะกลับมาเจอกัน เมื่อไปเช็คผลงานของเวโรนาในบ้านเนี่ย2เกมที่ผ่านมาออกเสมอทั้ง 2 เกมครับ ถือว่ายังรักษาสถิติไม่แพ้ในบ้านนะครับ ส่วนทางด้านซัสโซโลครับออกไปเล่นนอกบ้าน ผลงานไม่ดีครับ 2 เกมที่ผ่านมาแพ้ทั้ง 2 เกมครับ แล้ววันนี้ครับเพดานให้มาได้เลือกได้ลุ้นแบบนี้สำหรับมุมมองลุงครับ ลุงขอวัดใจไปที่ทางด้านเจ้าถิ่นอย่างเวโรนาครับ เพราะว่าฟอร์มการเล่นในบ้านยังพอพึ่งพาได้อยู่บ้างครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มของซัสโซโลรวมๆแล้วเนี่ยจะดูดีกว่าทางด้านเวโรนาก็ตาม แต่นอกบ้านซัสโซโลไม่ดีจริงครับ เพราะนั้นคู่นี้ขอมองไปที่เวโรนาครับพี่น้องต่อกันที่คู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับ เป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับ ระหว่างด้านโอซาซูน่าเจอด้านเกตาเฟ่ในเวลา 2:00 ครับ โดยผลงานของโอซาซูน่าครับตลอด 5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 แต่ 3 เกมล่าสุดโอซาซูน่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แพ้ไปถึง 2 เกมจาก 3 ครับ ส่วนนั่นเกตาเฟ่ครับ 5 เกมที่ผ่านมาครับชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ และ 3 เกมล่าสุดก็สะกดชัยชนะไม่เป็นครับ ไปออกเสมอ 2 เกมและแพ้อีก 1 เกมครับ วันนี้ทั้งคู่มาเจอกันด้วยฟอร์มมาตรฐานใกล้เคียงกันสำหรับมุมมองลุงนะ ไม่แปลกใจครับที่วันนี้เพดานจะให้มาได้เลือกได้ลุ้นเพราะว่าฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมเอาแน่เอานอนไม่ได้สำหรับมุมมองลุงครับด้วยฟอร์มที่เอาแน่เอานอนไม่ได้แบบนี้ ลุงขอมองไปที่เจ้าบ้านครับเพราะว่าอย่างน้อยเรื่องเสียงเชียร์จะส่งผลแน่นอนในเกมนี้ครับเพราะนั้นคู่นี้ถ้าเลือกได้ขอมองไปที่เจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่าครับพี่น้องจบลงไปกับ 4 คู่โดนใจประจำวันนี้ถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ครับที่ใต้โปรของดีมีอีกเพียบใครยังไม่เคยเข้ารีบเข้าไปนะครับของดีจริงๆลุงแนะนำนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง